ใบใหม่เลยข้างล่างเห็นใบใหม่ข้างล่างยัง
ครับนี่
แล้วมีแตกใบอ่อนเล็กๆข้างล่างอีกแล้วไม่เห็นป่ะข้างๆซอกเห็นป่ะ
ครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคำ
ดูสบายครับ
แล้วด่างด่างทุกด่างทุกใบนะพี่นะ
ได้ทุกใบ
นี่ผมว่าใบใหม่เริ่มมาสวยแล้วนะพี่เนี่ย
ใช่ใช่ชัดละ
อันนี้ราคาประมาณไหนแล้วพี่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบาทหนึ่งสองสามสี่สี่ก้านแล้วก็มี
มีใบ
น้อยๆกำลังจะมานะพี่
ใช่เป็นหลอดนะเป็นเป็นหลอด
อืม ครับเป็นหลอดมา ของพี่ใบใหญ่ดีวะ จับกระถางหน่อยนะพี่
ได้เลยได้
เปิดยังไงครับเนี่ย
สองพันห้า
สามพันห้าร้อยบาท
ครับ
ไฟวิสอุบใหญ่เนาะอ๋อมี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 ไฟน้อยใหม่ด้วยนะพี่นะ
น้อยน้อย หาจั่วเลยป่ะ
ใบน้อยใหม่โอ้ขาวเลยพี่โอ้โอ้นี้ตรงนี้แสงดี
ลาย
เอ๊ะมันมีเกสรด้วยเหรอพี่
มี
เออผมไม่เคยเห็นนะฟิโลนะมีเกสรอย่างนี้ด้วยเนาะ
อืม
เป็นตระกูลไหนพี่เนี่ยมอนเหรอ
ไหน
อันเนี้ย
ภูฉลุเนี่ยเหรอ
ก็ใช่ครับ
มันก็ตระกูลบอลน่ะ
เนาะโอ้ขึ้นเถาไอ้รากเลิกเกาะเกาะตรงเถาหมดแล้วนะพี่นะ
ใช่ใช่
อันนี้พี่ว่าเป็นใบกลางใช่ไหมพี่
ใบกลางครับใบกลางมันมีใบเล็กใบกลางก็ใบใหญ่ตัวนี้คือใบใหญ่
ครับอย่างอย่างไอใบไอกระถางนี้ราคาประมาณไหนพี่
ตัวนั้นตัวนั้นมันสามพันครับ
สามพันบาทโอ้ได้หลายก้านเลยนะพี่
ได้หลายเลยครับ
นี่คือพร้อมแตกพร้อมอะไรหมดเลยนะ
ใช่ไอตัวนี้คือฉลุยักษ์ ฉลุใบใหญ่ใช่
ยักษ์จริง
ยักษ์
ยักษ์จริง ราคาเป็นประมาณไหนพี่เนี่ย
ตัวนี้ก็ประมาณสี่พันบาท
โอ้แต่มันได้
สวยไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าใบ
ห้าใบ
ตัดได้อีกสองข้อเลยนะถ้าตัดไปแล้วถ้าตัดได้
ใช่ เพราะว่ารากเลิกก็
ใช่
เดินนะ
ได้ได้ล่างเดินหมดแล้ว
ครับ
ใบใหญ่ไหม
ใหญ่ <laughs> ดูดิเป็นแขนเลยนะพี่
ใหญ่เบิ่มเลย ใช่
เป็นแขนเลย
โอ้นี่ถ้าลงดินใหญ่ก็นี่อีกนะสวย
เนาะมันได้ปุ๋ยเนาะมันได้อาหารนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้อาหารมากใหญ่มากเลย ถึงเขาเรียกภูฉลุยักษ์นะ
อืม
อะไรวะ
ใบใหญ่จัง
ใช่
ภูหินอ่อนเลยพี่
ใช่ภูลายหินอ่อน
เออหินอ่อนละเอียดหมดเลยนะนะ
สวยไหม
สวยพี่
ลายลาย
ยันก้านนะพี่นะ
ลายยันก้าน
อืม เปิดประมาณไหนครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่สองพันครับ
โอ้ราคาไม่แรงใบใหญ่ <laughs> ใบโคตรใหญ่เลยนะพี่เป็นพันธุ์ของมันนะเนาะพี่เนาะ
ใบใหญ่เลย เป็นพันมันเลย
อืม ลายลายอ่อนหินอ่อนละเอียดเลยนะพี่
ใช่ นี่ใช่มันเป็นไอ้เนี่ยเขาเรียกว่ากอริออซัมเหมือนกันนะนะแต่มันก้านแบนเห็นป่ะ
อ๋อฟิโลกอรีออซัม
เอ่อกอริออซัมมันก้านแบน
ซินเวอร์ อ๋อมันจะมีไอตัว
มันมีหน้า
เมเมลอนอีกอันหนึ่งใช่ไหมพี่
สีเขียว เออมันมันเออใช่
หน้าแตงโมอันหนึ่งแต่นี่คือหน้าหน้า silver ใช่ไหมพี่
มันเป็นไอ้นี่หน้า silver หน้ามันจะมีสีสีไอ้ยกมาถ่ายข้างล่างก็ได้ เนี่ย silver
แต่ไม่ว่าผมว่าแค่กล้ามมันก็ชอบแล้วนะ
ใช่
ผมชอบที่มันมีกล้ามกล้ามมันหน่อยพี่จริง
<laughs>
หัวใจแล้วมีกล้าม
ใช่สวย
อ๋อแต่นี่คือหน้า silver
อ่าเล่นมาไม่อีก
มาแม่อี silver
อ่ามาไม่อีกใหญ่ก็พอๆกับพวกไอ้พวกนั้นน่ะ Dark Face พวกอะไรน่ะเออ
ก้านแบนๆนะพี่เนาะ
White Vein น่ะคล้ายๆมันมันไปด้วยกันได้
ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่เนี่ย
ตัวนี้ห้าพันห้าพันห้าครับ
สี่ก้านเนาะ ห้าพันห้าสี่ใบ
ครับ
สี่ใบแบบใหญ่ๆเลยนะพี่
อย่างใหญ่ๆเลยใหญ่
ยังใหญ่ๆจริงสี่ฝ่ามือนะนี่
ใหญ่กว่ามืออีก ใช่ต้นนี้ไม่มีดอกไงก็ไม่มีดอกเพราะตัวนี้มันเป็นสีแดงไง
ไม่มีเลยใช่ไหมพี่ สับปะรดสีที่ไม่มีดอกนะพี่
ครับ ไอ้ตัวนี้ฮาวาย
อ๋อสับปะรดสีฮาวายเหรอพี่
อ่า
อืมราคาประมาณไหนพี่
ตอนนี้ก็สามร้อยบาท
อ่าสามร้อยบาทสีส้มแป๊ดแล้วนะพี่เนาะอ๋อพี่มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตรงไหนอ๋อตรงปลายเนี่ยเหรอพี่
ครับมันดูมันขึ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นจะงอย
ครับอืมโอ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะพี่นี่กระถางประมาณสักยี่สิบนิ้วได้ป่ะไม่แน่ใจยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบห้านิ้วครับ
ยี่สิบห้านิ้ว
นี่ไงนี่นี่ใหญ่สุดแค่นี้นะเห็นไหม
โอ้ นี่คือตัวตัวบิ๊กเบิ้ม
อ่าตัวใหญ่เลย
อ่ะครับพี่ ปากนกแก้ว
ใช่มีหลายสี
เออนกแก้วจริงกันนะพี่
มันมีเหลืองและเขียวขอบเหลืองและเขียวล้วน
แล้วก็มันไม่ค่อยมีหนามตรงนี้ด้วยนะพี่
ไม่เออมันแล้วแต่สี
แล้วแต่พันธุ์อะไรเงี้ยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ถ้าไอ้ต้นใหญ่นี่ขายยังไงพี่
ต้นใหญ่พันห้าครับ
โอ้ก็ไปโชว์ได้เลยนะพี่นี่เนาะ
ได้เลย
อย่างอย่างต้นนี้กี่บาทพี่เนี่ย
ต้นนั้นเจ็ดร้อยครับ
ก็สวยนะพี่สวยเลยอ่ะทั้งสองสีเลยเหรอพี่สามร้อยเท่ากันทั้งสองสี
ใช่ใช่
ทั้งวงนี่เลยเนาะข้างบนนี่มันแหลมได้ใจจริงนะพี่เนาะแหลมแบบแหลมเปียบเลยอะทั้งสองสีแม่งเหมือนกันเลยนะพี่เนาะมาฝากหน่อยพี่ Modern Garden Thailand ด้วยถูกไหมพี่มีเพจใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ครับครับ
มีเพจมีไลน์
ใช่มีไลน์มีเพจที่เดียวกันเลย
นี่เลย
Modern Garden Thailand
อ๋อสแกน คิว อาร์ นี่ก็ได้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มาสอบถามต้นไม้แล้วก็ราคากันก่อนได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีส่งไหมพี่มีส่ง
มีส่งครับ
มีส่งครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ